6ดอลลาร์กับ34เซนต์นะครับได้รับเงินแล้วนะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับตอนนี้อยู่กับผมมาร์คนราทิพย์นะฮะก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Easy Life นั่นเองนะครับก็สำหรับแพลตฟอร์ม Easy Life นี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับที่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะมาแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนให้ความสนใจอย่างมากเลยนะครับก็สำหรับแพลตฟอร์ม Easy Life นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการถอนเงินให้เพื่อนๆดูอีกเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งก็จะมารีวิวด้วยนะครับว่าการถอนเงินของผมครั้งก่อนนะครับก็ได้รับเงินแล้วนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนั่นเองนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับวิธีการหาเงินนะครับจากเว็บไซต์ของเจ้าตัว Easy Life นี้กันก่อนนะครับวิธีการทำเงินกับเว็บไซต์นี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการสมัครสมาชิกเข้าไปก่อนนั่นเองนะครับก็ให้เรานะครับคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะฮะก็ให้เลือกนะครับตรงเมนูสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับหรือว่าตรงคำว่าลงทะเบียนฟรีตรงนี้ก็ได้นะครับก็คลิกไปเลยนะฮะเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเข้าสู่เว็บไซต์หน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็เลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นขั้นตอนของการสมัครสมาชิกนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ให้เรานะครับทำการกรอกข้อมูลเข้าไปได้เลยนะครับช่องแรกก็คือ username นะครับ username ก็คือ ID ของเรานั่นเองนะครับก็จะเหมือน ID Line หรือว่า ID ที่เราใช้ในการสมัครเล่นเกมเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วเราก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษกับตัวเลขก็ได้นะครับแต่ว่าห้ามเว้นวรรคนะครับอย่างที่เขาแจ้งเตือนไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าห้ามเว้นวรรคนั่นเองนะครับ ก็กรอกเข้าไปเลยนะครับต่อไปก็อีเมลนะฮะอีเมลตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าห้ามใช้ Hotmail นะครับเพราะว่าระบบของเขาเนี่ยไม่รองรับ Hotmail นะครับก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น Gmail นะครับหรือว่าใช้ของ Yahoo นะครับแล้วก็เอาอีเมลของเรามากรอกตรงนี้นะครับก็ย้ำอีกครั้งว่าห้ามใช้ Hotmail นะฮะก็กรอกอีเมลอีกหนึ่งครั้งนะครับเสร็จแล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับแล้วก็อันนี้ก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็มาเลือกเพศของเราได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราเลือกเพศเสร็จก็มากด submit ตรงนี้ได้เลยนะครับเท่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นการสมัครสมาชิกเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับซึ่งการสมัครสมาชิกกับ Easy Life นี้นะครับเราไม่ต้องยืนยันอีเมลนะฮะเราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็คือเสร็จเลยนะฮะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมหลังจากนั้นนะครับก็คือสมัครเสร็จปุ๊บก็เอา username นะครับแล้วก็รหัสผ่านที่เราได้ตั้งเอาไว้เนี่ยเอาไปล็อกอินได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรานะครับได้ทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับแล้วก็ username นะครับแล้วก็เอารหัสผ่านที่เราได้ทำการสมัครไว้เมื่อกี้นะครับเอามากรอกได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ทำการกดล็อกอินตรงนี้นะฮะแล้วมันก็จะล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกของ Easy Life นั่นเองนะครับก็เอามากรอกได้เลยนะครับโอเคครับผมเมื่อเราได้ทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ระบบสมาชิกหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะก็ให้เรานะครับทำการเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นเมนูนี้เลยนะครับตรงที่สะสมเหรียญตรงนี้นะครับก็ให้เรานะครับเลือกคลิกที่กดไลค์เพจตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับกดเข้ามาเลยนะฮะเมื่อเรานะครับได้ทำการคลิกเข้ามาเสร็จแล้วนะครับก็จะเข้าสู่เว็บไซต์หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะก็จะมีแฟนเพจให้เรากดไลค์นะครับแล้วเราก็จะได้รับเหรียญนะครับซึ่งวิธีการหาเงินจากเว็บ Easy Life นี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับการหาเงินจากเว็บนี้นะครับก็คือการหาเงินในรูปแบบของการสะสมเหรียญนั่นเองนะครับหรือว่าสะสมคะแนนซึ่งเหรียญที่เราสะสมนะครับเราสามารถที่จะดูตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยผมก็มีอยู่ 2,000 เหรียญนั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะคุณมีอยู่ 2,000 coin นะฮะ ซึ่งเหรียญตรงนี้เอาไว้ทำอะไรได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะไปหาเงินจากเว็บไซต์ Easy Like นี้กันนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาไปแปลงเป็นเงินได้นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกๆ 1,000 เหรียญนะครับสามารถแปลงเป็นเงินได้ที่ 1 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการแปลงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเหรียญที่เราเก็บได้นี้นะครับเราสามารถเอามาแปลงเป็นเงินได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถถอนได้นะครับ โดยการถอนเงินผ่าน PayPal นะครับ ซึ่งขั้นต่ำในการถอนเงินของเว็บนี้นะครับก็อยู่ที่ 2 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งถอนได้เลยนะครับ แล้วก็รอรับเงินภายใน 30 วันนะฮะ หลังจากที่เรากดสั่งถอนเงินไปนั่นเองนะครับก็นี่เลยนะครับ เหรียญที่เราเก็บได้เนี่ยมันจะมีมูลค่านะครับ แล้วก็ทุกๆ 1,000 เหรียญเนี่ยเอามาแลกเป็นเงินได้นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเก็บเหรียญนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ สมมุติว่าเรากดมาที่เมนูกดไลค์แฟนเพจนะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าให้ทำกดไลค์แฟนเพจนะครับ เพราะว่ามันง่ายที่สุดนะครับ ก็เมื่อเราทำการกดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยมาทำการเลือกกดไลค์เพจนะครับที่เขาให้เหรียญเยอะๆไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ ก็อย่างอันนี้นะครับเขาให้ 5 เหรียญนะฮะก็ถ้าเรากดไลค์ไปเนี่ยเราจะได้รับ 5 เหรียญนั่นเองนะครับ อย่างอันนี้นะครับเขาให้ 4 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปกดไลค์นะครับ เราก็จะได้รับ 4 เหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญที่เราเก็บได้เนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงที่เราสะสมตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสาธิตการกดไลค์นะครับเพื่อเก็บเหรียญให้เพื่อนๆดูก่อนสักเพจหนึ่งแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมจะกดเพจนี้นะฮะก็ให้มากดตรงที่ปุ่มสีเขียวๆด้านล่างนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลยนะฮะ เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ให้เรารอสักแป๊บหนึ่งนะฮะมันก็จะทำการโหลดเพจขึ้นมานะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปกดไลค์นั่นเองนะครับ ก็นี่เลยนะครับ กดไลค์นะฮะเสร็จแล้วก็ปิดไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะทำการประมวลผลนะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะฮะก็ตอนนี้มันก็แสดงแถบสีเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันทำการแสดงแถบสีเขียวแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็แปลว่าเราเนี่ยได้ทำการกดไลค์เพจเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็นี่เลยนะครับ5 coin นะครับ ก็คือจำนวนเหรียญที่เราได้รับนะครับ จากการที่กดไลค์เพจเมื่อกี้นั่นเองนะครับก็เราได้รับเหรียญแล้วนะครับ ก็ให้เราเลื่อนขึ้นมาดูนะครับ ก็จะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับว่า coin ของผมเนี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นมานะฮะ จากเมื่อกี้มี 2,000 นะฮะ ก็มีเป็น 2,000 กับ 5 เหรียญแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งการกดไลค์แฟนเพจนะครับ หรือว่าการกดไลค์ status ต่างๆนะครับ ที่เมนูสะสมเหรียญตรงนี้เขามีให้เราทำนะฮะ เราสามารถที่จะเข้าไปทำได้หมดเลยนะครับ ซึ่งทุกเมนูที่เราทำนะครับ เราจะได้รับเหรียญกลับมานะครับ ซึ่งเหรียญนี้เราก็สะสมไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเราสะสมครบ 1,000 เหรียญเมื่อไหร่นะครับ ก็สามารถเอามาแปลงเป็นเงินได้ที่ 1 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นต่ำในการถอนของเว็บนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกมันก็คือ 2 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก็นี่เลยนะครับคือวิธีการหาเงินจากเว็บไซต์ Easy Like นี้นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยเข้ามากดไลค์นะครับ กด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 คลิกคลิกคลิกอย่างเดียวนะครับ แค่นั้น เสร็จแล้วเมื่อเราสะสมเหรียญได้เยอะๆนะครับ ก็เอามาแปลงเป็นเงินนะครับ แล้วก็ถอนออกมาแค่นั้น ก็ถ้าสมมตินะครับว่าเพื่อนๆสามารถสะสมเหรียญนะครับได้เยอะแล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยก็มีอยู่ 2,000 เหรียญแล้วนะฮะ วิธีการเปลี่ยนเหรียญตรงนี้นะครับให้กลายเป็นเงินนะครับ ก็ให้เรามาคลิกที่รูปถุงเงินตรงนี้ได้เลยนะครับคลิกเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่เมนูเปลี่ยนจากเหรียญเป็นเงินตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับผมเมื่อเราทำการเข้ามาที่เมนูเปลี่ยนจากเหรียญเป็นเงินนะครับ ก็จะมีช่องนะครับสำหรับให้เราเนี่ยทำการกรอกจำนวนเหรียญนะครับ ที่เราต้องการจะเปลี่ยนเป็นเงินนะฮะก็กรอกเข้าไปนะครับสำหรับผมนะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนจาก 2,000 กับ 5 เหรียญนะครับ ไปเป็นเงินเลยนะครับก็ 2,000 กับ 5 เหรียญนะครับสามารถแปลงเป็นเงินได้ที่ 2.01 ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมก็จะทำการแลกเปลี่ยนไปเลยนะครับกด Submit ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการกด Submit เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับก็แปลว่าเราเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนจากเหรียญเนี่ยเป็นเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวสักพักเหรียญมันก็จะหายไปนะครับก็ตอนนี้นะครับเหรียญก็ได้ถูกแปลงเป็นเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับวิธีการถอนนะครับให้เรามาที่เมนูการถอนเงินตรงนี้นะครับกดไปเลยนะฮะโอเคครับผมตอนนี้นะครับเงินของผมก็กลายเป็น 3.01 ดอลลาร์แล้วนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการสั่งถอนเงินให้เพื่อนๆดูด้วยนั่นเองนะครับวิธีการถอนเงินนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับแล้วก็ทำการเอาจำนวนเงินที่เราต้องการจะถอนนะครับเอามากรอกตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งจำนวนเงินที่เราต้องการถอนนะครับต้องมากกว่า2ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดว่ามีน้อยกว่า2ดอลลาร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าขั้นต่ำในการถอนของเว็บนี้เนี่ยอยู่ที่2ดอลลาร์นั่นเองนะครับซึ่งการถอนเงินนะครับเราจะถอนผ่าน PayPal นะครับแล้วก็อีเมลของ PayPal นะครับที่เราต้องการให้เขาโอนเงินมาเนี่ยเอามากรอกตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับเสร็จแล้วก็กด Submit ตรงนี้ได้เลยนะครับกดไปเลยนะครับโอเคครับผมเมื่อเรานะครับได้ทำการกด Submit เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับก็แปลว่าเราเนี่ยได้ทำการสั่งถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับที่เหลือก็รอรับเงินอย่างเดียวนะครับหลังจากนี้ไม่เกิน30วันนะครับเราก็จะได้รับเงินจากทางของ Easy Life แล้วนั่นเองนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาดูอีกสักนิดนึงนะครับด้านล่างจะมีรายการถอนของเรานะครับก็นี่เลยนะครับรายการถอนของเราครั้งล่าสุดนะครับก็จะอยู่บนสุดตรงนี้เลยนะครับซึ่งการถอนเงินของเรานะครับสถานะเนี่ยมันจะยังเป็น waiting อยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้รับเงินแล้วนะครับสถานะมันจะเปลี่ยนเป็น paid แบบนี้นะครับแปลว่าเราเนี่ยได้รับเงินแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับนี่เลยนะครับก็คือวิธีการหาเงินจากเว็บ Easy Life นี้นะครับแล้วก็วิธีการถอนเงินนั่นเองนะครับก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับดูรีวิวการถอนเงินของผมนั่นเองนะครับก็6ดอลลาร์กับ34เซนต์นะครับในคลิปก่อนนู้นนะครับ Easy Life เนี่ยก็ได้ทำการจ่ายเงินให้กับผมแล้วนั่นเองนะครับซึ่งสถานะตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น paid เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูใน PayPal กันเลยนะครับว่าได้รับเงินหรือยังนะครับไปดูกันเลยนะฮะ โอเคครับผมก็นี่เลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นจำนวนเงินนี้นะฮะ6ดอลลาร์กับ34เซนต์นะฮะนี่นะครับมาจาก Easy Life นั่นเองนะครับซึ่งเข้ามาเมื่อวันที่20นะครับก็คือ2วันที่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ก็คือวันที่22นะครับเงินเข้ามาวันที่20ก็คือ2วันที่แล้วนั่นเองนะครับก็นี่เลยนะครับการถอนเงินของผมนะฮะ6ดอลลาร์กับ34เซนต์นะครับได้รับเงินแล้วนะฮะก็ยังมีการถอนเงินของผมนะฮะครั้งก่อนๆด้วยนะครับรวมทั้งหมด6ครั้งนะครับก็ได้รับเงินแล้วทุกครั้งเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับถอนอีก4ครั้งนะครับก็กำลังรอรับเงินอยู่นั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าได้รับเงินแล้วนะครับก็จะมาทำคลิปรีวิวแบบนี้ให้เพื่อนๆดูอีกนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับและหวังว่ามันจะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆรู้จักกับโลกใบใหม่ โลกของงานออนไลน์นะครับ